นั่นน่ะแหละ
อ่ะ
สุดยอดสุดยอด
เอาเนี่ย
แล้วสวัสดี
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องปองปายสู้ขู่สุคน ตอนนี้กำลังสิก้อยปูนเนาะพี่น้องเนาะ
มาปล่อยปูนนี่
ก้อยปูนพี่น้องเลย สบายดีตะไคร้
สบายดีพี่น้อง
ก้อยปูนพี่น้องเลยเบิดแล้วมื้อเช้านี่ก็ยักสอบก็ สองสอบเบิดเลยพี่น้องเลย กำลังสิก้อยอีกสองสอบคือกัน กำลังสิก้อยอีกสองสอบพี่น้องเลย ก้อยใหม่เบิดแล้วมื้อเช้านี่ ก้อยปูนซอยกันพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดเฮือนสาวซุยคือเก่าพี่น้องเจ้ซุยไหม <laughs> เฮ็ดเฮือนเจ้ซุยคือเก่ายังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ต่อเมื่อวานนี่ กลับมาเฮ็ดอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย อ่าสิซอยเบิ่งดอกตะไคร้เอ้ย ก้อยก้อย ซอยเบิ่งดอก <laughs> โอ้ยไปก้อยปูนซอยตะไคร้ก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเพิ่นสิเมื่อย ตอนนี้กำลังปิ้งน้ำใส่เนาะพี่น้อง พอละมั้งนี่
อ๋อพี่น้าแล้วก็
ยังบ่
ใส่คุกอยู่ไว้เลย เออสนุกแล้ว
แหน่รุดซ้ำบัด
รุดสองแล้วโซ่ไปแล้วรุดกุลบุ
<laughs> รุดซ้ำบัดนี้พี่น้อง
พอแล้ว
เฮ็ดเฮือนเจ้ซุยคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ <coughs> เมื่อวานนี้แล้ว ทางในพี่น้อง แล้วทางใน มื้อนี้เอาทางนอกพี่น้องเอ้ย ในห้องก็ยังได้พี่น้องเอ้ย มีกระจกอีก <laughs> กระจกได้พี่น้องเอ้ยบ่แม่น บ่แม่นปล่องเลยบ่แม่นรูได้นะ กระจกเพิ่นติดกระจกทางเข้า อยู่ในห้องยังพี่น้องเอ้ยสองแผง ตอนนี้ โอ้กำลังปาดอยู่เนาะ ปาดหน้าปูนพี่น้องเอ้ย ยังแผง นี่พี่น้อง แผงนี่กับแผงนี่ กำลังปาดหน้าปูนครับท่านผู้ชม เพราะว่ามันแห้งแล้วเนาะพี่น้อง มันเริ่มแห้งเริ่มมังแล้วเพิ่นก็ปาดเนี่ย เอาสามเหลี่ยมปาดพี่น้องเลย
ทางทางใน จากมันจมมันยัง
เป็นยังไงใคร
ฮะ
บ่ทันแห้งบ่
เพื่อสีแห้งอันนี้นะ มันอยู่ในทางในจ้ะ
มันดูดน้ำได้นี่ขึ้นไปบ่จัก <laughs> โอ้ยมันดูดน้ำได้นี่ขึ้นไปบ่
โอ้ยตื่นแต่เช้า
ของเจ้าแล้วมันแห้ง
ปานเนี่ยปาน
ข้างนอกกับเฒ่าพ่อพี่น้อง เฒ่าพ่อกำลังอัน ปรับหน้าปูนอยู่เนาะ
โอ้ เด้อเอาไปเอา
โอ้ย
อ๋ออย่าไปล่างมันห่วย
ใส่ มาแม่บัน
ไปอีก
ไปยัง
เลิบได้บ่ห้อยแตกนะเนี่ยนะ
อ๋อ
โอ้โหใส่
เอาละแม่เอา
วิธีลืบห้อยแตกบ่นั่นนะ
ที่ลืมห้อยแตก
วิธีลึบห้อยแตกห้อยร้าวพี่น้อง
ทุบไม่เบิดนี่ แห้งนี่แห้งโพโพ ปูนเข้มโพ
เอาละแม่ละแม่มันแห้งแล้วนะ ปั้นละปั้นดิ
โอ้วิธีลืบห้อยร้าวห้อยแตกแนวนี้เนาะพี่น้อง คักพี่น้องเอ้ย แก้วเลยแหละแนวนี้นะ
มาโห ว่าหมูแล้วเว้ย ว่าเพื่อนเพื่อน
อ่าตอนนี้ก็ลงพองแล้วเนาะท่านผู้ชม ลงพองแล้วขณะนี้ก็ เกี่ยงงามได้บาทนี่
เมื่อหน้าเขาบ้านใหญ่ไปแล้ว ผมเมื่อบ่ ผมเมื่อบ่
ลงพองแล้วเพราะว่าเกี่ยงงามพี่น้อง
กูดอกตั้งน้ำมาให้เนี่ย เขาจะได้เขาก็ได้ขูดกูดอก
ครับ
อะไรบอกเรา น้ำเต็มหูเลยล้างดีๆด้วยนะ
โอเคเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ ใกล้จะสำเร็จแล้ว เหลือข้างเดียวพี่น้อง เหลือข้างทางใต้ทางเดียวเนาะ เหลือข้างใต้ข้างเดียวพี่น้อง ข้างนี้แหละ ปูนไม่พอพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังผสมอยู่ กำลังมาเพียอยู่พี่น้องเอ้ยมาน้ำพี่น้อง กำลังมาน้ำอยู่ เออ กำลังมาน้ำอยู่ แล้วแล้วทางในนี่ ฮะ
แล้วแล้ว
แล้วเลย แล้วเลยพี่น้องเอ๋ย แห้งแล้วบ่
เนี่ย
ยังบ่ทันได้ลงพองเนาะนี่
ใช่ที่ตัวนี้มันแตก
บ่แห้งพี่น้องเพลงนี่ เอามา บ่แตกบ่
อ๋อตัวยุ่งหมดเบิ้ง แม่ออกมาจนได้
ยุ่งใหญ่
เออ
โอ้ มันมืดเนาะ ยุงก็เลยมาอยู่ อ้าวมีปัดพร้อมอีก ใส่พลอยปัดคักแน่ได้พี่น้องเอ้ย ปัดขี้ทรายออก
ปูนมาลาย ก็ก้อยขูดเขา ปั่นแห้งหมูมีขี้